สวัสดีครับ ผมจะขอนำเสนอเรื่องของระบบจัดซื้อจัดจ้างหรือ PO ในระบบ New GFMIS ไทย การบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้างมี 2 กรณี 1. กรณีทั่วไปบส 01 2. กรณีส่งมอบไม่แน่นอนบส 04 ขอยกตัวอย่างการบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้างกรณีทั่วไปบส 01 เมื่อเข้าสู่ระบบ เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าจอ 6 ระบบ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกรายการย่อย บันทึกรายการสั่งซื้อจ้างเช่า เลือกบส 01 สั่งซื้อจ้างเช่า ระบบจะปรากฏแถบเมนูด้านบนประกอบด้วย สร้าง แก้ไข ยกเลิก ค้นหา ให้เลือกสร้าง 2. ให้เลือกอ้างอิงจากระบบ EGP 1. ให้กรอกเลขที่โครงการและเลขคุมสัญญาในระบบ EGP 2. ให้กดปุ่มค้นหา 3. ระบบจะปรากฏหน้าจอที่ต้องการค้นหา คลิกเลือกเพื่อแสดงเอกสาร ข้อมูลทั่วไป ตรวจสอบจากข้อมูลทั่วไป รายละเอียดของข้อมูลจะถูกดึงมาจากระบบ EGP รายการสั่งซื้อจ้างเช่า ตรวจสอบข้อมูลรายการสั่งซื้อจ้างเช่า รายละเอียดข้อมูลจะถูกดึงมาจากระบบ EGP ประเภทการจัดซื้อจัดจ้างจะมีด้วยกันอยู่ 3 ประเภท K ค่าใช้จ่าย I วัสดุคงคลัง S สินทรัพย์ เลือก K ค่าใช้จ่าย งวดเงิน รหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ จะถูกดึงมาจากระบบ EGP รหัส UNSPSC จะถูกดึงมาจากระบบ EGP รายละเอียดของพัสดุจำนวนที่สั่งซื้อ ราคาต่อหน่วย วันที่ส่งมอบ ส่วนวันที่ส่งมอบจะถูกดึงมาจากระบบ EGP รหัสศูนย์ต้นทุน ระบุรหัสศูนย์ต้นทุน รหัสบัญชีแยกประเภทให้ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทค่าใช้จ่ายนั้นๆ รหัสแหล่งของเงินจะถูกดึงมาจากระบบ EGP รหัสงบประมาณจะถูกดึงมาจากระบบ EGP รหัสกิจกรรมหลักให้ระบุรหัสกิจกรรมหลักของหน่วยงาน หลังจากนั้นดำเนินการตรวจสอบแล้วจัดเก็บรายการนี้ลงตาราง เมื่อดำเนินการจัดเก็บรายการนี้ลงในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแสดงรายการของเอกสารนะครับ กรณีที่มีมากกว่า 1 รายการให้กรอกรายละเอียดลำดับที่ 2 ให้ถูกต้องครบถ้วนเหมือนรายละเอียดลำดับที่ 1 หลังจากนั้นให้ดำเนินการตรวจสอบและจัดเก็บรายการนี้ลงตาราง ก็จะแสดงรายละเอียดของเอกสารลำดับที่ 1 2 วันที่ส่งมอบรายละเอียดพัสดุจำนวนหน่วยราคาต่อหน่วยมูลค่าสถานะ คือรอการตรวจรับหลังจากนั้นให้คลิกปุ่มจำลองการบันทึก เมื่อจำลองการบันทึกเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะขึ้นสถานะสำเร็จคำอธิบายตรวจสอบเอกสารไม่มีข้อผิดพลาด ในกรณีที่มีข้อผิดพลาด ให้เลือกกลับไปแก้ไขข้อมูล ในกรณีที่ไม่มีข้อผิดพลาดให้เลือกบันทึกข้อมูล ระบบก็จะแสดงผลการบันทึกรายการ ผลการบันทึกเป็นสำเร็จ เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วยหมายเลข 4 รหัสหน่วยงาน หลังจากนั้นให้คลิกปุ่มแสดงข้อมูล ให้ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งในช่องข้อมูลทั่วไป ถัดมารายการสั่งซื้อจ้างเช่า สถานะเป็นรอการตรวจรับเมื่อต้องการที่จะพิมพ์ใบสั่งซื้อจ้างเช่าให้พิมพ์จากแท็บเมนูด้านล่าง ต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทร 043-511-186 ต่อ 309 ถึง 313